สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดี เช้าวันจันทร์นะคะ วันนี้อากาศอยู่ที่ประมาณสิบเก้าองศานะคะ เย็นสบายมากเลยข้างนอก เมื่อวานร้อนมากที่ในประวัติศาสตร์ในในข่าววันนี้ประมาณ สามสิบองศาเมื่อวานวันที่หนึ่งเดือนกันยาใช่ไหม สามสิบองศาอุร้อนจริงๆแบบเปิดทั้งแอร์เปิดทั้งพัดลมเนี่ยมันร้อนเพราะว่าหน้าต่างมีกระจกสองชั้นนะคะคุณผู้ชม เอามาคุยเรื่องลดน้ำหนักต่อตอนเช้านี้ก็ กาแฟค่ะ เขาให้ทานกาแฟดำนะคะแต่ไม่ไหวค่ะกาแฟดำ ใส่แอบใส่นมนิดนึง นะคะก็อาหารมื้อแรกก็จะเป็นสิบโมงเช้านะเขาบอกมาอย่างนั้นนะน้องเขาบอกมาอย่างนั้นก็ต้องทำตามเขาไม่งั้นเดี๋ยวมันไม่ลด <laughs> จะลองดูหนึ่งหนึ่งเดือนนะคะคุณผู้ชมขอกำลังใจเยอะๆนะ ไปมาดื่มกาแฟด้วยกัน สวัสดีนะคะคุณผู้ชมตอนนี้เราจะมาหมักไก่กันนะคะคุณผู้ชม เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากเนาะ เราก็จะใส่เนี่ย garlic powder ผง เขาเรียกอะไรนะ <laughs> ผงกระเทียม ผงไอเนี่ยผงซินนามอน ใส่เยอะๆเลยจะได้หอมๆช้อนใหญ่เลยค่ะ แล้วก็ ต่อไปก็เป็นเนี่ยเนาะ พริกของ <laughs> พริกของคนเกาหลีอ่ะมันไม่เผ็ดนะมีแต่รส มีแต่หน้าตาเฉยๆแต่มันไม่เผ็ดนะคะคุณผู้ชม เท่าเดิม เอาแค่สีสันพอ ไม่มีแบบที่มันละเอียดกว่านี้มันไม่มี ต่อไปก็เป็นผงกะหรี่นะคะคุณผู้ชม ช้อนหนึ่งเลยแหละ ใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เนาะ แต่ชอบค่ะคุณผู้ชม แล้วก็นี่ก็เป็น กรามัสลา ใส่ไปเลย ชอบมันก็ แล้วแต่คนชอบเนาะมันก็คล้ายๆกันกับผงกะหรี่ใส่ไปเลยไปก็ เกลือช้อนเล็กๆอะค่ะเป็นเกลือ Maldon Salt เนาะแค่นั้นพอ ไก่หนึ่ง ไก่หนึ่งกิโลเอาใส่สองอะ เค็มนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรร่างกายก็ต้อง <laughs> การความเค็มคิดว่านะ ต่อไป นี่เลยโยเกิร์ตคุณผู้ชมกรีกโยเกิร์ต ใส่ไปสักครึ่งหนึ่ง พอละ ที่เหลือไว้ทำน้ำจิ้มไปก่อนนะก่อน ชิมนิดหนึ่งดิ อืมอร่อย อืม เปรี้ยวนำ เค็มตามมานิดหนึ่ง เดี๋ยวไก่ก็จะออกหวานก็พอดี โอเคเดี๋ยวจะไป เอาไก่มาหมักแล้วเนาะ นี่คือไก่นะคะคุณผู้ชม ใส่ไปเลย ใส่ถุงมือกันนะ เนี่ยนะ หมักไว้สักครึ่งชั่วโมงแล้วก็ไปอบครึ่งครึ่งชั่วโมงเรียบร้อยโรงเรียนนิสา นี่ค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้นะคะ หมักได้สี่สิบกว่านาทีตอนแรกว่าจะเอาประมาณสามสิบนาทีแต่ว่า ลืม นี่แหละ อบเลยค่ะคุณผู้ชม ใส่ไปอย่างนี้แหละ หอมมากเลย เจาะรูไม่กี่รูเนาะ ให้เขาระบายออกมา ตอนนี้นะคะคุณผู้ชม เรียบร้อยแล้วดูสิว่า ไก่ตอนนี้ก็ออกจากเตาอบแล้วนะคะคุณผู้ชม ทาดา เย้เสร็จแล้ว หอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวเช็คดูก่อน เพราะว่าเขาในไอ้นั่นน่ะใน ในกล่องเขาบอกว่า ประมาณนี้เนาะก็เอาตามกล่องเออสุกจริงด้วยคุณผู้ชมเตาแก๊สเบอร์ห้า สามสิบห้านาทีแต่นี่ตาใส่สี่สิบนาทีนะคะ ไก่นี่ประมาณ กิโลหกนะคะคุณผู้ชมเออมันก็สุกพอดีเลยนะเนี่ยโอ้ยแดงดึงดึงเลยอยากชิมละ หอมหอมคุณผู้ชม เนี่ยมาชิมดู นี่นะคะคุณผู้ชม เห็นไหมคะ สุกจริงๆด้วย ตามเวลาเขาบอกมา อืม กรอบมากเลยค่ะคุณผู้ชม อืม อืมมันไม่แข็ง ตอนนี้เรามาทำน้ำจิ้มเอาไว้เอาไว้ใส่บนบนอาหารเราเนาะในใช้พริกนี้นะคะหนึ่งช้อนเมื่อกี้แล้วต่อไปนะคะคุณผู้ชม นิดหน่อยอันนี้ smoke paprika เนาะ paprika นิดหน่อย ให้มันหอมๆเฉยๆ เนี่ยเนาะ ใส่แค่หอม ต่อไปนะคะก็จะเป็นในนี้เนาะเป็นน้ำ น้ำที่เราเอาจากที่ต้มไก่อะค่ะน้ำต้มไก่อะสองช้อนน้ำที่เราอบไก่แล้วก็น้ำออกมาจากไก่นะคะน้ำนั่นแหละค่ะและต่อไปก็จะเป็นเนี่ยเนาะน้ำมะนาว จะได้เปรี้ยวๆ ครึ่งหนึ่งว่างั้นเถอะ แล้วก็ต่อไปนะคะคุณผู้ชม นี่ครับเขาเรียกว่านากาชิลีเนาะเป็นชิลีเป็นเป็นพริกของคนอินเดียเนาะ อร่อยมากเผ็ดเผ็ดกว่าพริกขี้หนูอีกค่ะคุณผู้ชม นี่ตาจะใส่นิดเดียวนะ เนี่ย แค่นี้แค่นี้เอาอยู่จริงๆนะคะคุณผู้ชม เผ็ดมาก เอาแค่นี้พอก็แค่นี้ก่อนเนาะ คนให้เข้ากัน เสร็จแล้ว ใส่โยเกิร์ตคุณผู้ชม สองช้อนโต๊ะนี่ใหญ่ๆสองช้อนโต๊ะใหญ่ๆเลยนะ แล้วก็คนให้เข้ากัน หอมปาปริก้า หอมน้ำมะนาว รสชาติของเขาก็จะออกเปรี้ยวนำนะคะคุณผู้ชมเราไม่ใส่เกลือเนาะเพราะว่ารสชาติมันพอดีแล้วมันมีมันมีความเค็มมาจาก นากาชิลีนะคะอืมอร่อยแล้ว อร่อยเลยแหละเสร็จแล้วเราก็ใส่กระปุกน้อยๆนะคะ <laughs> ใส่กระปุกน้อยๆเก็บไว้ อันนี้ก็ได้มื้อหนึ่งเนาะเนี่ยเวลาหิวก็เอามาราดเลย เนี่ย ที่เราอบเมื่อวานนะคะคุณผู้ชมนี่เลยเนาะ ง่ายๆสไตล์คนเมืองนี่เลย โอเคนะคะคลิปนี้ขอแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ